ป่วยโควิด รับยาถึงบ้านไม่ต้องเดินทาง Add ไลน์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ พิมพ์ at หนึ่ง rpp สามารถพิมพ์ในไลน์ได้ทันที แจ้งว่าตรวจพบโควิดและต้องการพบแพทย์ โดยผู้ป่วยจะต้องส่งรูปบัตรประชาชนและผลการตรวจโควิดเข้าทางไลน์โรงพยาบาล หลังจากเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ คุณหมอจะทำการวิดีโอคอลเพื่อสอบถามและเช็คอาการ และในกรณีที่ต้องการใบรับรองแพทย์ สามารถแจ้งกับคุณหมอได้เลยค่ะ โดยผู้ป่วยจะต้องโอนชำระเงินตามสิทธิการรักษานั้นๆ สามารถรับยาได้สองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์
มีค่าใช้จ่ายตามระยะทาง
สามารถให้ญาติมาติดต่อรับยาแทนได้ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ หากกรณีมีอาการรุนแรง เช่น แน่นหน้าอก หอบเหนื่อย ไข้สูง มีโรคประจำตัวแทรกซ้อน ควรมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล